สวัสดีจ้าพี่น้อง ค่ะกำลังพากันใส่บาตรค่ะใส่บาตรแล้วก็จะได้ถวายกฐิน ค่ะ มาใส่บาตรน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อ่ารถเนาะครับเนาะอ่าจอดข้างในก็ได้นะครับอ่ารถจาก
สาธุขอผลข้าพเจ้าขอทำ
ข้างหน้าครับจอดข้างในมีที่จอดเยอะครับ
มาตักบาตรพระสงฆ์ ตั้งหน้าตั้งใจ
ขอเชิญด้วยครับอ่ารถเนาะ
ขอชนะขอต่อไป ขอเป็นแก้วขอพระองค์มา พระพุทธศาสนา สาธุสาธุสาธุ ขอผลบุญผลทานนี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้า
สำหรับพี่น้องผู้ที่อยู่ใน วัดคณะนี้ก็ขอสวัสดีสุขุมสุขคนนะครับเนาะ พี่น้อง
ค่ะ
รถนะครับขอประชาสัมพันธ์ในด้าน
วัดนี้เป็นวัดอยู่เทิงเขาค่ะพี่น้อง
รถที่จอดนะครับเนาะ หาที่จอด
อยู่เทิงเขารถใหญ่ขึ้นมาบ่ได้เลยค่ะ
ที่มอง อามูเขาไปได้นั่งในเด้อนะเนาะ
ลำบากกันดารค่ะไฟฟ้าใช้ก็บ่มี
ที่นี่เขาก็จะมีกำหนดการสำหรับ
ใช้เครื่องปั่นค่ะพี่น้องค่ะ
มือนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช้เครื่องปั่นกับพลังแสงอาทิตย์
นะครับพี่น้องเนาะ
นะคะ
อ่างานเศร้าเนี่ยก็คือตักบาตร อ่า ถวายพระทหาร พระสุสงฆ์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผู้ที่ มารับผ้า ที่มาบูชาเอาผ้า
เป็นหมู่บ้านน้อยๆค่ะ
กฐินนะครับจีวรผ้าไตรผ้าไตรรอบกันมา
บ้านหยังเกาะบ้านลาดหยังเกาะ
ที่
บ้านหมู่บ้านหยังเกาะพี่
อมองโคโซก็อยู่นี่ละนะครับเนาะ
บ้านลาดอีหยังเกาะ
มองโคโซก็อยู่นี่ละนะครับ
บ้านน่ะหมู่บ้านเพิ่นเนี่ย
อ่ามาเลยนะครับตอนนี้ก็หลายคนแล้วนะครับหลายคนแล้วที่มาเอา
หมู่หมู่บ้านลาดอีหยังเกาะบ้านเพิ่นเนี่ยบ้านลาดหยังเกาะ
อ่ารับเอาผ้าไปถวายตอน
โอ้บ้านห้วยลาดค่ะบ้านห้วยลาดค่ะ
ที่ ถวายกฐิน นะครับเนาะ
บ้านห้วยลาด
อืมก็บ้านลาดก่อนที่วันนั้นต้องห้วยตะก่อนบ่แม่น
<laughs> ห้วยลาดค่ะ บ่พอร้อยหลังคาค่ะ ห้วยลาด อืม บ่พอร้อยหลังคาเฮียนค่ะ บ้านน้อยๆค่ะพี่น้อง
คุณ บุญลำไย
ค่ะ ใส่บาตรแล้วๆค่ะบัดนี้ก็ได้ขึ้นไป ถึงศาลาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีใจเย็นครับเขียนที่หนังสือ
ถวายภัตตาหารเช้า
ครับอ่าประมาณกันหลายสี่ร้อยบาทอ่ะเชิญครับอันยังผู้ใดมาอีก
ค่ะ
อ่ามีมีใคร
แล้วก็ถวาย
แจ้งชื่อครับแจ้งชื่อครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่มีความร่วมมือ
กฐินค่ะ ถวายภัตตาหารเช้า
ครับครับครับ
ถวายกฐิน ตอนบ่ายพู้นล่ะค่ะแม่พรรณีจั่งสิได้กลับบ้าน
คุณแม่ไพฑูรย์ก็มาจองคุณชัดขวัญล้อมก็มาจองแล้วนะครับเนาะคุณดวงใจ
ค่ะคลิปต่อไปแม่พรรณีถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
คุณ คุณดวงใจสุข สุวรรณชนะหนึ่งไตรนะครับถือไว้ก่อนยังว่าถวายนายดอกถือไว้ก่อนเนาะครับเอาไปถือไว้ก่อน
ขึ้นมาเทิงศาลาการประเรียนแล้วจ้า ศาลาเพิ่นก็สร้างบ่ทันแล้วดอก
ยังว่าจะถวายนายดอก ให้พระสงฆ์เพิ่น
ศาลาก็เพิ่ง
สันจังหันเพชรยังเรียบร้อยเขาก็เอาว่างไว้แล้วก็ไปแห่พุ่นละบัตรมาถวายกฐินเขาจะเอาไปถวาย
ขึ้นเพิ่งทำพิธี ขึ้นมาทำพิธีได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็สร้างบ่ทันแล้วดีเนาะค่ะเนาะ
ถือไว้มีกำลังอกกำลังใจว่าเจ้าของได้เฮ็ดบุญไว้นะครับ
เป็นวัดน้อยๆค่ะ ก็ดีแล้วล่ะที่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดได้ขนาดนี้
อ่านะครับเนาะ อ่ายังคอยมา เอาไปถือไว้ว่าเจ้าของได้ทำบุญไว้แล้วให้อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ใดก็อุทิศไปนะครับผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปผู้มีพ่อมีแม่ที่จากไป ให้พี่น้องอุทิศในใจไว้นะครับเนาะให้ไปเกิดไป ยังอยู่ใส่ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้เหลือผ่าอยู่ หนึ่ง อาเก้าอาเก้าไตรนะครับเก้าไตร อ่ายังผ่าอยู่เก้าไตรขอต้อนรับพี่น้องหูยังว่าได้ก็
<coughs> ค่ะกำลังเก็บรวบรวมปัจจัย
อ่ามาได้เลยนะครับเนาะยังเก้าไตรที่มาจากอ่า
ที่ถวายสร้างพระประธานน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ
เขาเอิ้นมาเห็นยังก็ละลืมแล้วก็เพิ่งเว่าไปก็ได้
มาทัน
อ่าร่วมอ่าทำบุญร่วมบริวารกฐินนะครับเนาะอ่าครับมาได้นะครับ
ก็ได้งามไป เสียสละเวลาจังไดก็มาหูโจโจ้มา
ญาติโยมก็กำลังทยอยขึ้นมา
จ้าบ่เป็นหยังจ้าสาธุสาธุ เราร่วมทำบุญทุกเหตุทุกปัจจัย
รวบรวมปัจจัย
ทุกเหตุทุกปัจจัย แต่เราเป็นไม่ได้ แต่ก็ใช้ให้เป็น ใช้หมดจนหมดตูดไม่ดี
<coughs>
หมดตูดแล้วกว่าจะตายไม่มีอะไรกิน
อันนี้
พี่น้องจ๋า
แล้วก็พร้อมครอบครัวนะครับเนาะ ไม่แม่คุณสมสาสายคำดี
ค่ะ ทำพิธีถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ลงมากินของโรงทานค่ะ
คุณแม่ขันตีคำพ
กินีข้าวโรงทานกับพี่น้องบางดู
นะครับคุณพอหลังขวัญสูตรคุณเฉลียวขวัญล้อม
แซ่บแซ
คุณ
่บ
แม่คำจักขวัญร้อม
คุณนะคะ
คุณแม่จงจงดี เพชรแก้วนะครับท่านอ่านผิดต้องขออภัยนะเด้อพี่น้องเลย คุณ คุณอมร
นี่ค่ะพี่น้อง
เอมออนเอมออนเพชรแก้วนะครับเอมออนนะครับมาจากกรุงเทพนะครับเนาะ นะครับพร้อมครอบครัวสุขุมสุขคนนะครับเนาะ แล้วก็มีนายกบุญรอดนะครับนายกบุญรอดกองพลา
มีหยังแน่น้อโอ้แกงเป็นตาแซ่บแท้
น้ำใจ แล้วก็มาร่วมทำบุญ
ค่ะ
กฐินอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะ
แม่พรรณีก็ถ่ายหยอดให้เบิ่งแต่ละคลิปแต่ละ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายหลายบุญกุศลนั้น
ขั้นแต่ละตอนจ้าพี่น้องจ้า
จงได้ตาม
ถวายผ้ากฐินแล้วจ้าถวายผ้ากฐินแล้ว
ถวายแล้วกลับไปนั่งที่เดิม อาผู้ช่วยเก็บพานออก เก็บพานออก
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบุญกฐิน วัดป่าห้วยลาด อืม
อ่าต่อไปครับ
<coughs>
องค์ที่เพิ่นจะรับผ้ากฐินนี่เพิ่นต้อง ทำการ ของกฐินไปอีกถึงสี่เดือน เออคือ ถึงเดือนสี่เออ สี่เพ็ง เพิ่นจึงค่อยจะได้ออกจากผ้ากฐินได้
ประเพณีกฐินก็สิคือกันหมดละเนาะจ้าบ่ว่าแต่ภาคใดจังหวัดใดละเนาะ
ไปใส่มาใส่ได้ อืม บัดนี้ ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาที่จะได้บุญได้กุศล ซอยเพิ่นเกื้อกูลเพิ่น
<coughs>
เอากำลังใจน้ำเพิ่นเอาบุญน้ำเพิ่น
อืม
ท่านจะได้ออก เดเลยบิณฑบาตกับญาติโยมที่ผู้มีจิตใจศรัทธาร่วมบุญน้ำเนาะตัวเพิ่นจะได้ สี่เดือนเพ็งจึงค่อยจะได้ ละผ้ากฐินเนาะอ่า เอาสาธุผู้ใดมีอะไรบาทสองบาทใส่ในบาทเลย อ่า บ่มีก็อนุโมสาธุเอาเออผู้ใดมีก็ใส่บ่ได้เจาะจงแล้วก็บ่ได้ บังคับว่าจะใส่เท่านั้นเท่านี้ ตามศรัทธาบาทสองบาทครึ่งสลึงเสี้ยวสลึง ได้บุญกุศลใหญ่เพราะว่ามื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญใหญ่ เออเป็นบุญ บุญใหญ่เราต้องเฮ็ดให้มันตลอด
อ่าน อ่านให้ทาน รองเอ็มแล้วก็ดาบไก่แล้วก็
พระ อ่าท่านก็ใส่บาตร
ต่อไปก็จะเรียกว่า
ใส่บาตรกฐิน
ก้องแล้วไม่ได้เรียกว่าพระแล้วเพราะว่าท่านจะลาสิกขาแล้วนะก็เดี๋ยวให้ก้องให้พระให้ท่านก้อง บอกว่าอะไรเป็นอะไรต่อไปนะญาติโยมชาวบ้านเราทำบุญก็จะเลี้ยงดูนะทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะขอจบกฐินบุญกฐิน แห่งวัดป่าห้วยลาดไว้
เราไม่ต้องไป ทำอะไรที่ว่าเลิศหรูอลังการต้อนรับ
เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ผักบ้านเราอะไรบ้านเรา
แม่พรรณีก็ ขอให้
ง่ายๆ
พี่น้องทุกคนที่เบิ่งช่องแม่พรรณีพาชมได้บุญได้กุศลนำกัน
คนมาจากบ้านไกลเขาก็ต้องการมา ชิมน้ำพริกชิมผักชิมอะไรบ้านเราเนี่ย
อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
นี่แหละคือจุดขายของเรา ของเราของสดๆทั้งนั้น
ขอบคุณหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
นะอากาศดีอาหารดี นะ เนี่ยจำพรรษามาแล้วเนี่ยสี่
ทั้งทางโลกและทางธรรม
พรรษาหนึ่งแล้วอยู่เนี่ย
เฮงๆรวยๆเดินทางไปทางใดไกลบุญรักษาคุณพระคุ้มครองจ้าพี่น้องจ้า
นะ อากาศดีอาหารดีที่เนี่ยนะ ชาวบ้านจิตใจดีนะ
ขอบคุณจ้า
เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญนะสืบทอดพระศาสนาต่อไปนะก็ขอให้เราช่วย
สวัสดีจ้า